And all those things I didn't say were wrecking balls inside my brain. I will scream 'em loud tonight. Can you hear my voice this time? This is my fight song. Take back my life song. Prove I'm alright song. My power's turned up. Starting right now. I'll be strong. I'll play my fight song. And I don't really care if nobody else believes.
And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Uh, paint a picture for you and me on the days.
แล้วมันก็บอกว่า
ปล่อยเท่าไหร่
พี่ยืนรออยู่นานแล้ว
ไม่เห็นเลย
บอกมึงบ้าเลยแฟนตายแล้ว
สามเท่าไหร่นะคะสามหกแล้วจุโอ้โห ไหนได้เท่าไหร่มาดูซิได้เท่าไหร่
มีมีมีเดินออกไปให้เอาใหม่ให้เอาใหม่จูงไปลูกเขาลงเขาลงไปเดี๋ยวรถมันวิ่งเร็วเดี๋ยวเดินออกไป
And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Uh, paint a picture for you and me on the days when we were young. Singing at the top of both our lungs. Now we're under the covers.
นะคะ เป็นเมนูพิเศษนะคะ ที่ทำด้วยใจแล้วก็เสิร์ฟด้วยใจแล้วก็ป้อนด้วยใจนะคะอืมนะคะ อภินันทนาการโดยเจ้าของร้าน
Meat Labo
มิลาโบ
ผู้งี่เง่า
ไม่ใช่มิลาโบเหรอคะอือหือ
อี
อือหือโอ้
เผ็ดปะ
มากค่ะ เผ็ดมากเลยค่ะ บอกเลยว่ามันแซ่บนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือรสแสบแห่งปี ใช่ไหมคะ
แหกแดกเลยว่า
แสบนะคะแสบไม่รู้จักแสบเหรอลูกหึเอามือไกลๆตะเกียบหน่อยสิเดี๋ยวมันโดนพริกไงคะ
อย่างนั้นเหรอ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวโอ้โห หน้าตาเราเป็นคนจีนแท้ๆนะคะ เราก็จับตะเกียบอย่างนี้ อ่า ใช่ค่ะ มาค่ะ มากัน อือหืออืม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 อร่อยมากนะคะ
กินหมูบ้างไหม
ฮะ
มันน่ารักมากเลย
รักเล่คืออะไร
ปลารักเล่
ปลารักเล่หน้าตาเป็นยังไงคะ
มันน่ารักมากเลย
ปลาเงินปลาทองไงที่มันตาใหญ่ ๆ ที่มันมีหัววุ้นด้วยใช่ไหมลูก
อ้าวนี่
เมื่อก่อนตอนคุณย่าเด็กๆเออคุณย่าเลี้ยง
สีดำๆหนูชอบมากเลย
อื
ชอบมากเลย
ม
มันน่ารักเนาะ
แซ่บปะ น่าไง
แซ่บ
ยำบัม
แซ่บมาก
ตักกินต้องกินผัก
ลันกันเล่
เอาแม่ต้องกินเยอะๆนะคะแม่จะได้โตเร็ว
เราแล้วนี้ไปเห็นที่ไหนลูก
ต้องกินผักด้วย
ๆต้องกินผักด้วยเพราะว่าอะไรคะ
หนูเคยเลี้ยงมาแล้วมันก็ตายหมด ต้องโต แล้วก็หนูก็เคยเลี้ยงที่บ้านเก่ามันอยู่นานมาก แล้วนกก็มากินหมดเลย
เออเราอย่าใส่น้ำเยอะลูกพอถ้าเราใส่น้ำเยอะใช่ไหมเนี่ยพอมันลอยขึ้นมานกมันก็จะมาเอาไปกินใช่ไหม
อือหือกระเด็น
ถ้า ถ้าเราใส่น้ำน้อยๆมันก็ลงไปกินไม่ได้ไงลูก
ปลาทองอยู่น้ำลึกใช่ไหม
ได้ ลึกก็ได้เตี้ยก็ได้หมดอะอยู่
ปกติมันไม่เตี้ยไม่ใช่เหรอ
อืม
ป้าบอกว่ามันอยู่น้ำลึกไม่ได้ น้ำลึกมาก
ถ้าน้ำลึกมากมันจะแบบ
มันอยู่ได้แค่เท่านี้
ถ้าเขาตัวเตี้ยเขาตัวสั้น
โอ้ย
ๆแต่ขออภัยนะคะ สะดุด
เจ๊
เจ็บเหรอคะแต่เจ็บตรงไหนมาดูสิ
นี่
ขอดูหน่อยเจ็บตรงไหน
อามาเจนไหม
อืมกินค่ะ
โอ้ย
เอาอ๋อ
อืมน่ากินมาก
อื้อหือ
เจ็บ
อะไรนะ เจ็บเลยใช่ไหมคะไหนเจ็บตรงไหนมาลูกมาโอ๊ย
มันสูงได้แค่เท่า พี่เขาไปไหนแล้วพ่อ มันสูงกว่านี้
คือถ้าสมมุติว่าปลาทองมันตัวสั้นๆ
มันสูงกว่านี้ได้ไหม
ได้ได้มันก็แต่มันไม่ต้องมันลึกเข้าปลาคาร์ฟมันเป็น
นี่สูงแบบนี้ได้ไหมอะ
ทำไมร้านนี้
ป้าเรามันสูงแบบนี้ได้ไหมอันนู้นนี่บิ๊กบังไหมมันสูงได้เท่านี้ไหม
ไหนลูก ลึกไปนะใช่ไหมนุ่นลึกไปเนาะ
เท่านี้
ถ้าปลาตัวปลาทองตัวใหญ่อะลึกไปไหมแบบเนี้ย
หรือเราต้องใช้ออกซิเจนมันรู้เปล่าเราเราต้องใช้
ลึกไปเนาะแม่ อืม
แมนคือโกฟิชอยู่น้ำแค่ได้แค่นี้เหรอ
ก็ประมาณนั้นเลยประมาณนั้นอะ
ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นหรอกลูกมันใช้
เอะ
น้องยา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 จับตะเกียบดีๆลูกใส่ค่ะใส่ค่ะ
น้ำน้อยมาก และอีกตัวหนึ่งมันชื่อมันชื่อ
ลันดา
มันชื่อปลาเงินปลาทองที่เป็นหัวสิงเนี่ย
เส้นบะหมี่ของใครคะคุณมาค่ะ
มันจะมีนิ้วอยู่บนหัว
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
อ้า วว้าว
โอ้โห
อันนั้นไม่ใช่ของหนูนะบะหมี่นั่นของเส้นหมี่ของหนู
ของหนู เอ้ยบะหมี่ของหนู เส้นหมี่ไงลูก เส้นหมี่ของหนู
แม่หนูจะป้อนทำไม
เฮ้ย ขอก่อนแป๊บนึงอิ่มแล้วมาหนูกินบ้าง
แม่แป๊บเดียวเอามาทำไมต้องกิน
เอาวางวางวาง
ช้อนส้อมไหม
อะเร็วมา
ทำไมต้องกิน
Roblox มายาด้วย
เพื่อนหนูเหรอป้าป๊าใส่น้ำให้หน่อย
วางแอร์ แล้วปลาหุ่น
ใส่น้ำให้หน่อย
เฮ้ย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 ระวังมันเผ็ด
ใส่น้ำให้หน่อย
น้ำให้หน่อยได้ค่ะลูก เดี๋ยวขอช้อนให้หนูหน่อยค่ะ
อืมป๊าป๊าให้เล่นนะป๊า
นี่น้ำนี่ไงคะว่าอะไรนะ
อย่าเยอะข้างหลัง
อะไรนะ
มาอย่าเยอะเลย
ไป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 จุงมือกัน ไปรถมาแล้วไป
แบบเป็นเมลเลียนอย่างเดียวเลียน
นู่นนู่นจูงจูงหลานไปด้วย
เฮ้ยใครกระเป๋าใครกระเป๋าใคร
กระเป๋ากระเป๋าเดี๋ยวไปกับป๊ากระเป๋าเดี๋ยวไปกับป๊า
เอามาแล้ว จริงเหรอ
มีอะไรอยู่ในกระเป๋า
thank you อุ้ยอุ้ยระวัง ไปค่ะ
ไม่เจ๋ง
ไปเลยค่ะลำบากลำบากบ้าง
หนูอยากลอง
เฮ้ย รถกระบะแบบนี้เหมือนตอนที่เราไปดูสัตว์ไงที่เราไปส่องสัตว์อะ
ไม่ไม่
เอาใหม่นั่ง dog sit กับเด็กๆเลย เย้ ให้นั่งหลังเลยเหรอ
เออ นั่งหลังเลย
โหสุดยอด
เราต้อง
แล้วค่ะ สู้สู้สู้เขา ขึ้นแล้วค่ะเออ
อันนี้รถไฟเหรอ
รถของอาอัดค่ะ
พี่อานนท์
ใหญ่มากเลย
เอาใหม่นั่งหลังเหรอ
หนูอยากลองนั่งข้างหลังตรงนั้นมาก
มันร้อนลูกมันไม่มีแอร์
รถอะไรนะคะ รถอะไรนะ
รถเจ๋ง
เจ๋งใช่ไหม
เออ
นี่ค่ะ ตอนนี้พวกเรานะคะกำลังขนน้ำซิมาหยานะคะ
มันเป็นอีกมุมหนึ่งนะ ถ้ามาเป็นรถอีแท็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คง
ก็คิดดูดิป๊าป๊ายืนมองอยู่
ฟินนะ
R8 ก็มี
พ่อพ่อมองป๊าป๊ามองอยู่ว่าพวกเราจะไปกัน ไปส่งน้ำลูกค้านะคะ
ปอร์เช่ก็มี
วันนี้พวกเราจะไปคอนโดไปดูบานชูก่อนนะคะ
บัสแต
และจะไปเล่น
แล้วเราก็จะไปส่งน้ำซิมาหยาที่บ้านด้วยนะคะ
ที่บ้านฉัน
ส่งน้ำที่มาอย่างให้กับ
ไปดูวานชูก่อนนะคะใช่ค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอ้น้ำมันบักแตงโมเออโอ้น้ำมันบักสมโอเออโอ้น้ำมันบักบักพร้าวน้ำหอม
โอ้คือนม มักแตงโมคือนมค่ะ มักแตงโมคือนม มักแตงโมคือนมวันนี้ค่ะ